ก่อนอื่นผมขอแนะนำ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ถูกใจพลังใบแน่นอน มีเกมให้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ROX Next Generation Apex Legends PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย เลือกเติมได้ตามสะดวก ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าเพจ Facebook ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ หรือว่า Line @easycard.game อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ MMG Channel นะครับ วันนี้ก็มีตัวมาขายอีกแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์ HOE นะครับ หรือว่า Hernal of Emporium นะครับโซน Valkyrie นะ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าล่าบอสนี่ถ้าชิวๆนี่ก็ยังไงก็ที่ 1 นะครับไส้แน่นๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู test damage กันก่อนเลยอะเปิดหมาด้วยนะครับ ตัวนี้หมา 5 ดาวนะครับ เงา 6 แน่นตับนะฮะ ผมจะ test เป็น Orc Lord ให้แล้วกันนะครับ test Orc Lord แล้วกันอะลุยเลยนะครับ1 นาทีไปนะครับ แรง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 ๆนะครับ ตัวนี้แรงแรงๆนี่ skill ที่60 ล้านประมาณเนาะนี่เซวิเดนสตอมทีละ40 50 ล้านเด้งปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ แรงๆเลยนะฮะนี่เป็นไง DPS ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก60 เกือบ 70 ล้านนะครับ ต่อวินะฮะ นี่ตีเป็น Orc Lord เนาะโอ้โห ไม่น่าถึงนาทีนะครับ บอสน่าจะตายก่อนนะครับ ดูท่าแล้วนะ ไม่ถึงนาทีนะครับ บอสแม่งตายแล้วนะครับ ก็ DPS อยู่ที่ประมาณ 66 67 ล้านต่อวินะครับ ก็ skill ทีหนึ่ง60 กว่าล้านก็ถือว่าแรงเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ test DPS นะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกันนะครับ ไป let's go ตัวนี้นะครับ status ก็อันนี้ผมปิดหมาก่อนนะ status ประมาณนี้นะ AGI 1391 นะครับ PTK 26,000นะครับ เลือด 607,000นะ ก็คือยืนบอสได้แทบทุกตัวเลยนะครับ tier 1 tier 2นะ ประมาณนี้ครับ ส่วน status เดี๋ยวผมเปิดหมาด้วยอ่ะปั๊บน้องมันจะได้ดูแบบ max max นะครับอ่ะพอ status เปิดหมานะครับ PTK 30,000นะฮะ AGI ก็เหมือนเดิมนะเลือดเหมือนเดิมนะฮะ ต่อมาเรื่องค่าเจาะนะครับ เป็นหน่วยแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 91 นะครับ เจาะถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็นะครับ final อยู่ที่ 199 นะครับ ก็ประมาณ 290 เนาะ อันนี้ไม่รวมกับ buff 2 arrow ในอาวุธเงา นะครับFinal P damage bonus อยู่ที่ 171%นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ น่าจะมาจากหมาด้วยนะ แน่น ๆ เลยเนาะ แล้วก็นะครับเรื่องธาตุนะ ตัวนี้นะครับธาตุ184 นะครับ ยืนเมืองนะ ถ้ารวมหมาด้วยรวมเต้นด้วยก็ประมาณ 200 กว่านะครับ แน่น ๆ นะฮะ ส่วนใหญ่นะครับ ตีเข้า 53%กลาง 34 นะครับ เล็ก 34 เพราะว่าตัวนี้มี off ขนาดด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะเรื่องของ status นะครับ ผมก็จะไปไวหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกันนะครับ ตัวนี้นะครับมีของทองในตัวเนี่ยสำหรับคนที่จะเอาไปต่อกันเดี๋ยวผม เปิดของทองให้ดูก่อนนะครับ เพชรก็ประมาณนี้นะครับรับได้อีกประมาณนี้เนาะนี่รับได้อีก 400,000นะครับแล้วก็มีประดับ Black Cross Chain ขาย1อันนะครับ130,000นะก็ไปรับกันได้นะครับส่วนของทองในตัวเนี่ยเหลืออีก4ชิ้นนะครับก็ไปขายจ้างดึงนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือจะขายถูกๆก็ได้นะมี1ชิ้นนะครับคาถามีมีดมีประดับแมลงวันเนาะแล้วก็มีประดับคิเมล่านะครับนี่เป็นประดับ PVP เนาะก็ลองตั้งขายดูนะครับมันน่าจะออกอยู่นะฮะประมาณนี้สำหรับ คนที่จะเอาไปต่อยอดนะครับเราไปหาพงหาเพชรนะฮะส่วนของในตัวตอนนี้นะครับก็มี Black Cross Chain นะครับมีแส้ tier 1นะ ไม่ได้ปรับแต่งขีดนะครับแล้วก็มี Black Cross Chain ให้นะแล้วก็มีชุดขาวนะครับตีบวก7 4 5ประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะ boost damage แต่แค่นี้ก็แรงแล้วนะครับใส่วามันเน้นเอาถึกดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้ครับการ์ดอ่ะ Black Cross Chain ก็จะมีการ stun ให้นะครับแล้วตัวนี้มีหัวการ stun ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะมีผ้าปิดตาเรียบร้อยอ่ะ เริ่มมาที่อาวุธกันก่อนเลยนะครับอาวุธนี่ก็บวก6นะครับออฟแมวก็10 11 12นะ การ์ดตัวนี้นะครับจะใส่เป็นเอเลี่ยนใบหนึ่งนะเอาขนาดเล็กกับกลางเนาะตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่ไฟเพิ่มมาใบหนึ่งนะครับการ์ดที่เหลือ3ใบก็จะเป็นซีลเอาเจาะเน้นๆเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยธาตุมันแน่นอยู่แล้วเนาะจากออฟนะครับต่อมาหน้ากากเนาะก็ทาริสนะครับประมาณนี้3ขีดบวก7นะครับก็ไปตีกันต่อได้นะอัปเกรด40ตัวนี้อัปเกรด6นะครับออฟแมว5นะครับแล้วก็รีไฟ2นะบอกไว้ก่อนเนาะอ่ะประมาณนี้ครับออฟแมวก็เป็นไฟ10 10 11นะการ์ดก็เป็นไฟแล้วก็เนซุโกะนะครับประดับเบจิข้างขวานี่เป็น2ขีดเรียบร้อยแล้วนะครับอัปเกรดตามนี้นะ40เนาะ อัปเกรด6นะฮะ ก็จะมีเป็นไฟ10แล้วก็ใหญ่12 10นะครับถือว่าสวยมากนะออฟก็แน่นๆเลยนะครับไฟ2ใบ กระดิ่งปูข้างซ้ายนะครับนี่บวก7อัปเกรด40เหมือนกันก็จะมีใหญ่แถวหนึ่งแล้วก็ไฟ2แถวนะครับ10หมดแล้วก็จะเป็นการ์ดไฟอีก2ใบนะครับส่วนชุดก็ประมาณนี้ครับออฟแมว10 10 10 10 10 10เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างนี้ก็เป็น10 10 10นะครับประมาณนี้เนาะส่วนหัวนะครับก็เป็นหัวการ stun เนาะเนอริต2ใบนะครับผ้าปิดตาก็มีนะตัวนี้นะครับใส่เป็นเอเลี่ยนนะครับนี่ดูดเลือด 25% เวลาแทงบอสอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันแทงบอสบ่อยมันแรงนะครับเสริมกับเนอริตใบหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มี ปากดูดเลือดนะก็ไปขายของทองแล้วลองไปสุ่มกันได้นะถ้าจะหาปากดูดเลือดมาใส่นะฮะตัวนี้ก็เป็นปากเนอริตเอ้ยเป็นปากใส่การ์ดเนอริตประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของเนาะ ก็ถือว่าแน่นๆเลยนะครับ DPS ก็จัดจ้านนะครับล่าบอสนี่ก็เก็บสิทธิ์สบายนะครับตียังไงก็ที่1ไปคนเดียวชิวๆนะครับ1ใน3แน่นอนนะครับมีพระหรือไม่มีพระจะไปเบนตี้ไปคนเดียวยังไงก็1ใน3นะครับตัวนี้ผมการันตีได้เลยนะฮะ ต่อมาหมานะครับตัวนี้5ดาวนะครับเน้นๆนะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเลี้ยงต่อไป skill หมาก็เป็นเลเวล3เลเวล2แล้วก็เลเวล3นะครับไฟบวกเยอะมากอันนี้บวกไฟ30อันนี้บวกไฟอีก เอ้ยไม่ใช่อันนี้บวกไฟอีก25นะครับอันนี้ก็ไปจูนหาไฟกันต่อได้นะประมาณนี้นะครับอ่ะอัปเกรดประมาณนี้นะครับส่วนเรื่อง status ก็อยากได้พีโบได้เจาะได้นู่นได้นี่ก็ไปจูนกันเอานะครับประมาณนี้ ต่อมาเรื่องอาวุธเงานะครับนี่เงา6เรียบร้อยอัพเต็มนะครับทุกอย่างที่สามารถอัพได้นะครับ ดูดเลือดก็อยากได้ก็ไปอัพกันต่อนะฮะมีแผ่นไม้มีอะไรให้นะ อ่ะ Energy skill ก็จะอัพเต็มหมดแล้วนะครับประมาณนี้ Hello Vulcan เนาะเซเวียนะครับประมาณนี้นะเงา6นะครับส่วนปลดบันทึกนะครับตัวนี้ปลดบันทึกก็มีนี่นะครับ AGI with Max HP นะครับแล้วก็เจาะเกาะนะถ้าอยากได้ P-Bow ก็ลองไป หากันได้นะครับเผื่อมันอาจจะแรงขึ้นนะก็ลองดูนะครับแฟชั่นหน่อยแล้วกันอ่ะแฟชั่นนะประมาณนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะ หัว2รูก็มีเยอะนะครับ ประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบนะแฟชั่นประมาณนี้เลยฮะอ่ะ ตาประมาณนี้นะครับมีผ้าปิดตาเนาะก็ใส่เท่ๆได้นะครับปากอ่ะประมาณนี้มีปากอันนี้ด้วยนะแบบเฟลๆเท่ๆนะฮะ ชุดก็ประมาณนี้นะฮะก็เลือกใช้กันได้นะแล้วแต่คนชอบเนาะข้างหลังก็เพียบเลยนะครับมีเสือด้วยนะฮะตอนกิจกรรมนะน่ารักมากแล้วมีหางเสือด้วยนะครับ นี่ มีถือกระบองนะฮะ นี่มีหาง2หางด้วยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับแฟชั่นนะก็ไปแต่งกันเอาได้นะครับสัตว์ขี่ก็มีสัตว์ขี่5นะครับ เป็นสัตว์ขี่นี้นะตอนกิจกรรมคริสต์มาสเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์ขี่นะต่อมาเรื่องของ Kingdom Pass ก็ปลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปทำกันต่อได้ส่วน VIP ตัวนี้ VIP ก็ ไม่ได้ซื้อนะครับก็ไปซื้อกันต่อได้นะถ้าอยากจะทำอะไรอะเนาะ ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ status ของอะไรประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติถ้า จะให้แนะนำว่าไปทำอะไรต่อดีอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้มันแน่นแล้วนะเรื่องของหมาอาวุธเงานะครับไส้ในออฟแมวอัปเกรดต่างๆนะครับคือแน่นจริงๆนะตีบอสนี่ยังไงก็ติด1ใน3แน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการตีบวกเนาะตัวนี้นะครับถ้าจะเอาไปทำต่อก็น่าจะเป็นเรื่องการตีบวกแหละนะครับเอาไปให้มันเอาเวก3อ่ะตีบวก8อะไรอย่างงี้มันก็จะโหดขึ้นอีกนะเพราะว่าไส้ในมันค่อนข้างที่จะดีนะครับเวลา PVP ก็ใส่ Black Cross Chain เข้าไป อะไรอย่างงี้เนาะใส่ Black Cross Chain เงี้ยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าแรงนะฮะจัดจ้านเลยนะ การ์ดเกิดก็แน่นๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูปลุกพลังสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับลืมเนาะ ปลุกพลังตัวนี้ก็อย่างที่บอกอัปเกรดขั้น6นะครับออฟแมวก็ขั้น5เนาะ ใหญ่ไฟอะไรก็ไปสลับกันเอานะครับลองดูอยากได้ขนาดใหญ่เพิ่มนะตอนนี้ 53% อยากได้เพิ่มก็ไปหากันเอานะครับ Defy ก็2เนาะส่วนปลุกพลังการ์ดเดี๋ยวให้ดูครับ อุลตร้าแมนไม่มีนะดูขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ก็ฝังไว้14ใบประมาณนี้ครับ ขาวฟ้านะ ส่วนกลางนะครับก็เป็นขาวฟ้าเหมือนกันนะ ประมาณ29ใบนะแล้วก็เล็กนะครับ37ใบนะก็ขาวฟ้าทั้งหมดเลยก็ไปหามาใส่กันต่อได้นะครับคิดว่าตัวนี้เนี่ยประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครจะไปต่อนะครับก็ไปขายของเอานะแล้วก็จ้างดงจ้างดึงอะไรก็ว่ากันไปนะครับการ์ดเกิดก็มีขายในตัวนะตั้งขายได้เลยพวกประดงประดับนะครับของดองเดี๋ยวให้ดูบ้างนะว่าของดองดองอะไรไปบ้างนะครับ ประมาณนี้นะ พวกเหรียญอะไรต่างๆแล้วเหรียญวงเหรียญวานะครับไปสุ่มหาปากดูดเลือดก็ซื้อมาเพิ่มได้ กล่องออฟแมร์เอ้ยกล่องไอเขาเรียกว่าอะไรโอดินนะฮะ นี่ของดองก็ประมาณนี้พวก หินออฟยงออฟย่อนหน้ากงหน้ากากบูปิ้นนะครับ สกิลไฟไปหากันต่อได้นี่พวกออฟมงออฟแมร์เอ้ยไม่ใช่อาวุธงงอาวุธเงาก็ไปทำต่อกันได้นะครับ นี่อยากอัพอะไรอยากเพิ่มอะไร ได้หมดเลยนะครับหรือจะใช้แส้ tier 1ก็ได้นะ ไปทำ2ขีดก็เฟี้ยวนะครับการ์ดเกิดก็มีเนาะ ไปPVP มียัดสมุดอีก1ใบนะฮะสำหรับการ์ด PVP นะมี2ใบนะยัดสมุดใบหนึ่งนะครับเฟี้ยวเลยนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตารางบอสนะที่ผมไปตีมาคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ถือว่าแรงจัดจ้านนะครับ นี่ตีบอสมาก็50เปอร์นู่นนั่นนี่นะครับ damage หนักๆ damage แจ่มๆนะฮะ ยังไงอันนี้ไม่ได้ตีหรือว่าตีวะตีหมาตีอะไรอย่างนี้นะถ้าเจอบอสก่อนนะครับเห็นไหมมันก็แรงจัดจ้านนะครับล่าบอสแบบเพลินๆชิวๆนะฮะ กระตงกระต่ายอะไรอย่างนี้นี่นะครับเพลินๆนะมีพระก็ได้ไม่มีพระก็ได้นะครับ tier 1 tier 2ตีได้หมดนะตีพึ่งก็ drop มาเมื่อกี้นะครับนี่เห็นไหม อันนี้ก็2ตัวนี้คือ damage น้อยนะเอามาเกาะเฉยๆนะครับส่วนใหญ่ก็ damage ตัวเองนี่แหละเนาะ PO อะไรอย่างนี้นะฮะเห็นไหม ชิวๆครับล่าบอสนะ ตียังไงก็ที่1นะครับประมาณนี้นะ ออกฮีโร่อะไรอย่างนี้นะครับนี่ แรงๆเลยนะครับตีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยชิวนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ID นี้นะครับเจ้าของเขาตั้งไว้ที่ 60,000 นะครับสนใจยังไงก็ทักเพจมาได้นะครับ MMG Channel นะก็ไหวอะไรยังไงนะครับต่อรองยังไงก็ทักมาแล้วกันเดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของให้นะครับ ประมาณนี้เนาะขอบคุณมากนะครับที่เข้าไปดูคลิปนี้นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าจะมีตัวอะไรมาปล่อยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับไปแล้วครับคลิปหน้า see you bye bye สวัสดีครับ